หลังจากที่จบการประมูลทั้งคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้ไปบรรดาโอเปอเรเตอร์เขาก็จะเอาคลื่นที่ได้ไปนี่แหละค่ะ ไปเริ่มให้บริการ แล้วคลื่นที่ได้ไปนี้จะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ลองมาดูค่ะสำหรับคลื่น เก้าร้อย แล้วก็คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย นี้นะคะ จะเอาไปใช้ทำ 3G สี่ จี lte lte Advanced หรือว่าจะทำ ห้า จี ก็ได้ค่ะ โดยพันเอกดรเศรษฐพงค์มลิสุวรรณประธานกทคและรองประธานกสทชเผยว่าคลื่นที่ผู้ประกอบการได้ไปนี้ นอกเหนือไปจากจะนำไปใช้เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้น ครอบคลุมพื้นที่ห่างไกลมากขึ้นแล้ว ยังสามารถจะนำไปใช้ทำ Internet of Things ที่สิ่งของต่างๆ เชื่อมกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถสื่อสารกันได้ จะไปใช้กับการบริหารการขนส่งหรือว่า fleet management ก็ได้ สร้างบริการการรักษาทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงบนมือถือนำไปใช้ให้บริการด้านความปลอดภัย อย่างเช่นการตรวจตราอาคารบ้านเรือนผ่านระบบ สี่ จี หรือว่าจะนำไปใช้ให้บริการการเงินทำ mobile banking โดยไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคาร อย่างเช่นบริการส่งเงินรับเงินกันด้วยมือถือ หรือว่าการทำ mobile payment หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะโอเปอเรเตอร์ยังสามารถนำไปใช้ให้บริการ lte broadcast หรือว่าทีวี mobile ที่คอนเทนต์ ความรู้ความบันเทิงต่างๆ จะไม่วิ่งอยู่บนทีวีอย่างเดียวแล้วค่ะ แต่ว่าจะไปวิ่งอยู่บนทีวี mobile แล้วนั่นเอง เหล่านี้ก็คือบางส่วนนะคะที่โอเปอเรเตอร์สามารถที่จะนำไปทำได้จากการที่มีคลื่นในมือค่ะ ซึ่งประธานกทคและรองประธานกสทชพันเอกดรเศรษฐพงค์มลิสุวรรณก็มองนะคะว่าการที่ราคาประมูลสูงมาก จะบีบให้โอเปอเรเตอร์ต้องคิด business model ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เพื่อที่จะสามารถหารายได้เพิ่ม และ สี่ จี นี่แหละค่ะ จะพลิกรูปแบบการทำธุรกิจทุกประเภทอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ
ในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าประเทศของเรา การลงทุนเนี่ยไม่มากก็เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรใหม่ๆไม่มีตัวที่ไปเปลี่ยนแปลง ไปจุดประกายแต่อันนี้ mobile broadband นี่เป็นตัวจุดประกายและเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ทำลายในเรื่องของ เวลา ระยะทางและสถานที่ จึงทำให้เกิดวิธีคิดใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในการลงทุนใหม่ๆ
ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ก็สามารถอยู่บนแพลตฟอร์มของ mobile ที่เรียกว่า Mobile Economy ผู้ที่มีวิธีคิดใหม่ๆ ก็จะสามารถใช้ mobile ให้ เอส เอ็ม อี ของตนเองเกิดพลังขึ้นมาได้นะคะ นี่แหละค่ะ เทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตการทำธุรกิจก็ต้องปรับตัว เพื่อทำให้เกิดโอกาสไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นวิกฤตนะคะ